ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณ ทุกเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในชีวิตคุณ มันไม่มีอะไรไม่ดีนะคะ ทุกอย่างเกิดขึ้น เพื่อที่จะให้คุณเรียนรู้ และก็ยอมรับมันเพื่อที่คุณเนี่ยจะได้ก้าวขึ้นไปอีก step หนึ่งนะคะ อย่างเดียวเลยก็คือคุณอย่าทุบตีตัวเอง อย่าโทษตัวเอง อย่ารู้สึกแย่กับตัวเอง หากว่าคุณตัดสินใจผิด หรืออนุญาตให้เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าการที่เราทุบตีตัวเอง มันบ่งบอกว่าคุณยังรักตัวเองไม่มากพอ สิ่งสำคัญเลยคือคุณต้องให้ค่าตัวเอง ให้คุณค่าตัวเอง รักตัวเอง โอบกอดตัวเอง แล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้น แล้วคุณจะยกระดับจิตใจและก้าวขึ้นไปอีก step หนึ่งของชีวิตได้แน่นอนค่ะ ถ้าใครสนใจที่จะพัฒนาตัวเอง แล้วก็อยากจะเรียนรู้เรื่องจิตวิญญาณ เพื่อยกระดับจิตใจตัวเอง และเพื่อที่จะทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จ และมีความมั่งคั่งร่ำรวยในชีวิตนะคะ กดติดตามครูเอลิน่าได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube Facebook ไอ จี นะคะ